PA Academy สถาบันพัฒนาและจัดหาผู้ช่วยผู้บริหารมืออาชีพ เปลี่ยนเลขาให้เป็นมือขวาคนสำคัญ เราจะช่วยพัฒนาเลขาของคุณให้มีทักษะที่มากขึ้น ทั้งการเรียน การสอน การเรียนรู้ทักษะการทำงานแบบมืออาชีพ การใช้ AI and Tech เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รวมถึงการสอนในเรื่องของ Strategic Thinking คิดเป็นระบบ วางแผนล่วงหน้า Problem Solving แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว Communication Mastery สื่อสารชัดเจน ประสานงานได้ทุกระดับ Tech Savvy and AI Skills ใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน Leadership and Ownership การทำงานเชิงรุก ตัดสินใจได้ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริหาร ทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ที่นี่ PA Academy สถาบันพัฒนาและจัดหาผู้ช่วยผู้บริหารมืออาชีพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม @PA Academy.